ดีค่ะไพ่เล่าเรื่องค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของใครนะคะ ลุ้นเลยนะ จริงๆตอนนี้ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มแหละทุกคน แม่หมออัดคลิปให้แต่ว่าโอ้โห กว่าจะไปบีบอัดไฟล์ให้มันขนาดเล็กลงกว่าจะใส่ลายน้ำเนี่ยค่ะ2เวลามันก็ take time มากละ พออัพโหลดอีกนะมันก็แล้วแต่ว่ามันจะไปได้ช้าเร็วแค่ไหนอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยไปออกเวลาเดิมทุกทีเลยนะทุกคนมืดๆค่ำๆเรียกว่าเช้า <laughs> ประมาณนี้อ่ะไม่เป็นไรค่ะมาเดี๋ยวลองดูนะว่าวันนี้จะไปกี่โมงนะคะ เพราะว่าแม่หมออัดเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก1ชั่วโมง ปกติจะอัดเวลาประมาณ4ทุ่มนะ ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้ แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะ ให้ออกมาใช่แล้วก็ตรงได้มากที่สุดเลยนะคะ มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาดูด้วยแน่เลย เพราะว่าช่วง2วันนี้รู้สึกพลังงานมันเปลี่ยนแปลงไปนะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย The Star ลงในฝั่งของเขา คนคนนี้ในแวดวงของเขา เขาเป็นคนที่โดดเด่นในแวดวงของเขาคนหนึ่งเลยนะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานและเป็นดาวเด่นของแวดวงของเขาไหม ในด้านของการทำงานอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ หรือเป็นคนที่ โดดเด่นในลักษณะที่ว่าที่ทำงานค่อนข้างให้ความสำคัญแล้วก็โฟกัสกับเขาก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วทำอะไรไม่ได้เหมือนคนอื่น เป็นลักษณะของคนที่มีทิศทางความเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีคนติดตามเขาเยอะหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นทิศทางว่าเวลานี้เขาก็ โดดเด่นนะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ในด้านของการทำงาน เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งแล้วมีคนเข้าหาเยอะก็ได้นะคะ ส่วนของคุณเนี่ย10เหรียญเกิดขึ้น แม่หมอไม่แน่ใจว่าโอ้เอาอย่างนี้ก่อนนะ สิ่งเดียวที่แน่ใจคือแม่หมอมั่นใจว่าเวลาเนี่ยคุณเติมเต็มชีวิตคุณสมบูรณ์ละ แล้วก็ในทิศทางนี้10เหรียญเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัว กันแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้เป็นครอบครัวคนที่คุณมาถามถึง แต่หมายถึงว่าคุณมีความรักใหม่ๆเข้ามาพัฒนาในชีวิต และไอ้ความรักที่คุณพัฒนาเข้ามาในชีวิตเนี่ยเป็นความรักที่เหมือนกับว่า เข้ามาเป็นครอบครัวกับคุณแล้วเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกันแล้วอ่ะคือคนที่คุณกำลังถามถึงเนี่ยใช่คนที่หลุดออกจากความสัมพันธ์หรือเปล่าคะหรือว่ามันห่างหายกันไปไหมอะไรแบบนี้ ค่ะแล้วยังไงต่อคะไหนดูซิ ใช่ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณเดทกับเขาไปแล้วความหมายคือคุณเป็นคนที่คุณถามถึงเป็นคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วและตอนนี้คุณก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่มีความรักใหม่ๆแล้วก็สร้างครอบครัวกับคนใหม่ๆของคุณเรียบร้อยแล้วอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วรู้พ่อแม่เขารู้พ่อแม่เราเข้าถึงกันได้แบบนั้นแล้วเพราะฉะนั้นทิศทางคนนี้ที่คุณมาถามถึงหรือกำลังส่องเขาอยู่นั้นเขาเป็นคนเก่าๆในอดีตที่อาจจะเคยสร้างรอยบาดแผลในใจของคุณ แล้วคุณจบกับเขาไปแล้ว คนคนนี้ตอนนี้เวลานี้เขากำลังโดดเด่นในพื้นที่ของเขาโดดเด่นในหน้าที่การงานของเขาอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งที่แม่หมอเห็นคือมันมีทิศทางของการที่เขาเนี่ย ประสบความสำเร็จใช่ไหมก็เป็นทิศทางว่าเขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน ไพ่แปดไม้เท้าเป็นลักษณะของการที่การกลับมา หรือการกระทำอะไรแบบทันทีทันใดหรือจังหวะก็ได้นะ จังหวะชีวิต แม่หมอเห็นว่าในอนาคตอันใกล้มันจะมีจังหวะชีวิตอยู่ที่มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาเจอกันโดยบังเอิญ อาจจะเป็นการท่องเที่ยวนอกสถานที่ หรือว่าไม่ใช่เป็นสถานที่ด้านนอกแล้วกันที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอ แต่คุณจะได้พบเขาในสถานที่ที่มันเป็นด้านนอกที่ไม่ใช่ private มีโอกาสได้ปะกันโดยบังเอิญนะคะ แน่นอนค่ะ ความรู้สึกของคุณถ้าคุณได้เจอเขาโดยบังเอิญความขัดแย้งเกิดขึ้นมาเลยเห็นไหมแสดงว่าทิศทางในอดีตของคุณก็จบกับเขาไม่สวย และจริงๆ คุณก็ไม่ได้โอเคกับเขาเลยนะ ต่อให้มันหลุดออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว คุณมีคนอื่นเข้ามาฮิวใจอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว หรือสร้างครอบครัวกับทิศทางของคนใหม่แล้ว แต่คนคนนี้ทุกครั้งที่คุณได้เห็นหน้าเขา คุณจะรู้สึกเลยว่ามันมีภาพจำเกิดขึ้นน่ะ ภาพจำในอดีตที่เป็นลักษณะของการที่มีความขัดแย้ง มีความทะเลาะเบาะแว้งอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ไหม เลยทำให้คุณกับเขานะต้องเหินห่างแล้วก็ต้องตัดจบกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเพื่อนๆระวังตัวนะเพราะว่ามันมีทิศทางว่าอีกไม่นานคุณกับเขาอาจจะได้เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย แล้วก็โดยบังเอิญในสถานที่ข้างนอก พึงระวังว่าเจอแล้วเราจะรู้สึกถึงความขุ่นหมอง ความขุ่นข้องในใจอีกจากทิศทางที่เขาอาจจะเคยกระทำเราในอดีตนะคะ คนคนนี้ตอนเวลาที่คุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอะนะ ก่อนที่เขาจะเป็นคนที่โดดเด่นในแวดวงอย่างปัจจุบันนี้ได้ในอดีต เขาน่าจะมีพลังงานด้านการเงินการทองและการใช้ชีวิตที่ต่ำกว่าคุณในลักษณะเหมือนกับว่า การงานตอนนั้นช่วงนั้นตกงานไหมเปลี่ยนงานใหม่ไหมเขาเจ็บป่วยไหมอะไรแบบนี้แล้วทิศทางของคุณเนี่ยคุณไป support เขาเวลาที่เขาเจ็บป่วย หรือคุณอาจจะไป support เขาช่วงเวลาที่เขาหมดขวัญและกำลังใจและเจออุปสรรคในชีวิต หรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณอาจจะเคยไป support การเงินการทองเขาหรืออาจจะเคยให้ที่อยู่อาศัยเขาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นทิศทางเนี่ย <coughs> คนคนนี้ในอดีตอะพลังงานเขาด้อยกว่าคุณ และเป็นคนที่คุณเคยเกื้อหนุนมา แต่ว่า ตัวของเขาเองเนี่ย มีแต่ความขัดแย้งแล้วก็ไม่ตรงไปตรงมากับคุณ มันก็เลยเป็นทิศทางที่ต้องเหินห่างกันไปอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ในอดีตอะภาพจำของเขาที่เกี่ยวกับคุณอะมันจำไว้อย่างสวยงามนะ ภาพจำของเขาคือคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขามา support เขาให้เขารอดพ้นจากภาวะวิกฤตนั้นๆ และให้เขาเจริญงอกงามได้จนจุดนี้ในวันที่เขาไม่ได้มีคุณนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เวลานี้เขามีความพร้อมละในเรื่องของการงานอาชีพการเงินและความมั่นคง ทิศทางที่แม่หมอเห็นคือไพ่หกถ้วย เป็นทิศทางว่าตัวของเขาเขาอยากจะกลับมา ขอคืนดีกับคุณอยากจะกลับมาง้ออยากจะกลับมาอะไรเนี่ยแหละนะแล้วก็ไอ้8ดาบที่ขึ้นมาข้างบนไอ้8ไม้เท้า8ไม้เท้าที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันเป็นทิศทางว่า มันก็จะมีเหตุการณ์จังหวะจากโคนที่พวกคุณจะได้เจอกันโดยบังเอิญน่ะโดยที่ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจและคุณก็ไม่ได้ตั้งใจแต่มาปะกันพอดีในเวลาที่ ไม่ได้เตรียมตัวเพราะฉะนั้นทิศทางคือเขาบอกเลยค่ะว่าทันทีที่เขาเจอคุณความสัมพันธ์เก่าๆความรู้สึกเก่าๆมันจะกลับมาเห็นไหมคะ ความที่คุณเป็น The Sun น่ะคุณทำให้ชีวิตของเขาเจริญงอกงามขึ้นพบพานแต่สิ่งที่ดีๆหรือเป็นคนที่มาทำให้เขาตื่นรู้และเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นทันทีที่เขาเจอคุณนะถ้าได้มีโอกาสเจอปุ๊บแน่นอนความรู้สึกสำราญใจความเบิกบานใจจะเกิดขึ้นและทิศทางของเขาเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าคำสัญญาเดิมๆที่พวกคุณอาจจะเคยพูดกันเช่นเราจะสร้างอนาคตด้วยกันไหมเราจะแต่งงานกันไหมอะไรแบบนี้มันจะถูกรื้อฟื้นกลับขึ้นมาในหัวของเขาอีกครั้งเพราะว่าคนคนนี้เขาจากไปเนี่ยจริงๆเขามีทิศทางว่าเขาติดค้างคุณด้วยนะกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้ในอดีตอ่ะเขาก็เหมือนกับว่าพอเจอปุ๊บเขาก็อยากแก้ไขอยากกลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทิศทางที่แม่หมอเห็นน่ะเขาไม่รู้หรอกว่าคุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือว่ามีครอบครัวใหม่ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะเพราะทิศทางของคุณน่ะตอนนี้คุณเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วนะ ราชินีถือไม้เท้าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมในด้านของการทำงานอาชีพอยู่แล้วแล้วก็มันมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเพื่อมาเติมเต็มคุณอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ค่ะซึ่งตรงจุดนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คนคนนี้เขายังไม่รู้เขามีเพียงแค่คิดว่า เขาเจริญแล้วนะเขาประสบความสำเร็จแล้วนะและเขาก็อยากจะพยายามหาช่องทางกลับมาเจอคุณแต่เหตุการณ์ชีวิตมันจะได้เจอกันโดยบังเอิญแบบนั้นเพื่อไปรื้อฟื้นความรู้สึกของเขาในอดีตให้กลับมาทำงานอีกครั้งแต่ความรู้สึกของคุณตัวตนของคุณตอนนี้คุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้รับรู้ด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไพ่ มาดูในส่วนของไพ่เทพคตินิดนึงค่ะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ ไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงเอ่ย The Empress สายตาที่เขามองคุณคุณเป็น The Empress ของเขาคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครเลยในชีวิตที่เข้ามาในชีวิตของเขานะชีวิตเขาจะเจอคนกี่ร้อยกี่พันคนก็ตามทุกคนเข้ามาหาเขาล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยการหวังผลประโยชน์เต็มไปด้วยความขัดแย้งเต็มไปด้วยความแข่งแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคาสโนวาก็ได้คบคนหลายๆคนแล้วมีภาวะรถไฟชนกันไหมแล้วเกิดความขัดแย้งก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นทิศทางเนี่ยมันจะต่างกัน คนอื่นเข้าหาเขาอาจจะมาในลักษณะของกินดื่มเที่ยวแล้วก็ใช้ชีวิตหรือว่าให้เขาเปย์ให้เขาปนเปื้อแต่ทิศทางของคุณน่ะคุณมาเจอเขาในเวลาที่เขาย่ำแย่ในชีวิตเห็นไหมแล้วคุณเป็นคนที่ support ช่วยเหลือเขามาตลอดซึ่งคุณจะแตกต่างจากคนอื่นละคนอื่นมาเพื่อกอบโกยแต่คุณเข้าไปช่วยเหลือ support แล้วไปเติมเต็ม คุณอาจจะรับไม่ได้ที่คนคนนี้มีหลายๆคนในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันในอดีต และคุณอาจจะไปจับตรงนั้นได้ เพราะมันมีไพ่ของความขัดแย้งเกิดขึ้นในอดีตในชีวิตของเขาเหมือนกัน คุณเลยออกจากความสัมพันธ์นั้นมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสายตาของเขาที่เขารู้สึกกับคุณ และเขามองคุณ เขามองคุณเป็น The Empress คือคุณเป็นคนที่พิเศษที่สุด เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือเขารักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ทำให้เขาตื่นรู้ก็ได้นะว่าเฮ้ยชีวิตนี้รักดีๆก็มีนะ อะไรแบบนี้ ซึ่งคุณเข้ามาเป็นผู้ให้กับเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นนะมันเลยเป็นทิศทางว่า เขาก็อยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆ เพื่ออยากจะกลับมาเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง ไพ่ Temperance ลงนะคะ ในทางกลับกันเขาเคยรับจากคุณมาโดยตลอด เขาอาจจะไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นทิศทางก็คืออยากจะเหมือนกับ ให้ได้ตอบแทนคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย โห แสดงว่าเขาไม่เคยได้รู้เลยเนาะว่าเวลานี้คุณอาจจะ commit กับคนอื่นไปแล้ว บางคนอาจจะหมายถึงแต่งงานใหม่ไปเลยก็ได้ ใช้ชีวิตกับคนใหม่ไปแล้ว อย่างนี้นะคะ เดทเกิดขึ้น แม่หมอมองว่าถ้าเกิดคนคนนี้เขาไม่รู้ว่าคุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว อีกไม่นานในอนาคตอันเร็วๆเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นเวลาที่ได้เจอกันโดยบังเอิญนอกสถานที่หรืออะไรก็ได้ คนคนนี้จะเห็น แล้วเขาจะสัมผัสได้ แล้วเขาจะรับรู้ว่า เฮ้ย มันไม่สามารถกลับไปตรงจุดนั้นได้แล้วนะ มันสายไปแล้วอะสิ เพราะว่าเวลานี้ทิศทางของคุณเริ่มต้นใหม่แล้ว เดทจึงเกิดขึ้นทางฝั่งเขา เห็นไหม เดทที่เกิดขึ้นทางฝั่งเขามันเป็นสีแดงนะ มันไม่ได้เหมือนคุณที่เป็นพลังงานสีฟ้าเยือกเย็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพลังงานฝั่งของเขาคือมันเป็นลักษณะของความสูญเสียและมันเป็นความร้อนแรงอะค่ะ ที่เขารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่สามารถหวนกลับมาได้แล้วจริงๆใช่ไหม มันมีแต่ความเนี่ยมันอยู่บนซากปรักหักพังเห็นปะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถรื้อฟื้นหรือกลับมาใหม่ได้อีกแล้วใช่ไหมอะคำตอบก็คือใช่ เพราะว่าทิศทางคือคุณไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะ เพราะคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วกับสิ่งที่มันดีกว่าที่มีเขาอยู่ในชีวิตตลอดเวลาที่ผ่านมาแบบนี้ค่ะ คนคนนี้เขาเลยเหมือนกับว่า รู้สึกดิ่งมากเลยนะ ถ้าเกิดเขาได้รู้ได้เจอโดยบังเอิญนอกสถานที่เนี่ยนะ มันมีโอกาสที่เหมือนกับว่าเขาอยากจะทวงถามความสัมพันธ์คืนเหมือนกันน่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะห่างกันไปแล้ว แต่คุณเชื่อไหมว่าสำหรับหน้าไพ่สำรับนี้นะ มันบอกเลยว่า แม้ว่ามันจะห่างกันไป แต่เขายังแบกความสัมพันธ์ของคุณไปอยู่ ความหมายก็คือเขายังไม่ได้ move on จากคุณน่ะ นะ ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปที่ผ่านมาไม่เคยพูดไม่เคยคุยอะไรกัน แต่ไพ่พระเกตเกิดขึ้นก็เหมือนกับว่ายังมีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงกันและกันอยู่เลย อะไรแบบนี้ หรือตัวเขาเองนั้นก็เหมือนกับว่า แม้ว่าคุณจะไม่เคยได้พูดอะไรอีกสำหรับเขา เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ยังสื่อสารกับคุณทางความรู้สึกได้อยู่นะ The Star เกิดขึ้น จริงๆต่างคนต่างเป็น The Star นะ คุณเองก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีหน้ามีตาในแวดวงสังคมของคุณ เขาเองก็มีชื่อเสียงและมีหน้าตาในแวดวงในสังคมของเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นทิศทางก็คือมันเหมือนกับว่า ต่างคนก็ต่างมีที่ไปแล้วต่างคนก็ต่างมี สังคมของตัวเองแล้วและในอดีตเขาเป็นคนที่ปล่อยมือคุณไปเองอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้จะกลับมาในทิศทางของ The Star ตัวเขาเองเขาก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันว่าที่เขาพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามจะกลับมาทำพลังงานให้เทียบเท่ากับคุณเนี่ยเพื่อเหมือนให้กลับมายืนหยัดอยู่ได้ในทิศทางของคุณอีกครั้งเขาจะทำอย่างนั้นได้จริงๆหรือเปล่านะ The Strength เกิดขึ้นในฝั่งของคุณคุณไม่เอาด้วยแน่ๆเพราะว่ามันเป็นทิศทางว่าคุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้วอ่ะคุณแข็งแรงเกินกว่าที่คุณจะกลับไปรับฟังเขาอีกคุณแข็งแรงเกินกว่าที่ คุณจะไปนั่ง สนใจอะไรกับเขาอีกอย่างเงี้ยเพราะทิศทางของคุณคือคุณเดินหน้าไปแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ คนคนนี้จะดื้อแพ่งหน่อยแรกๆเนี่ยนะเขาจะยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ได้ว่าคุณเริ่มต้นใหม่แล้วเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นของตายก็ได้นะในอดีตคิดว่าคุณไม่น่าจะไปที่ไหนได้เพราะว่าคุณเป็นทิศทางของคนที่เคยยอมเขามาตลอดแล้วก็รักเขามากทำเพื่อเขาได้ทุกอย่างแต่ตอนนี้คือมันไม่ใช่เพราะชีวิตของคุณเนี่ย คุณยอมเขามาจนคุณเรียกได้ว่า มันถึงภาวะที่คุณยอมไม่ได้แล้วอะคือมันสูญเสียความเป็นตัวเองไปแบบสุดๆจนคุณต้องลุกฮือขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ศักดิ์ศรีตัวเองเวลาเนี้ยคุณรักตัวเองมากพอคุณจึงกล้าที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตอนนั้นที่มันเป็น toxic แล้วคุณก็ได้เจอกับรักที่ดีๆแล้วเพราะฉะนั้น ต่อให้คนคนนี้จะพยายามฉุดกระชากเล่นแร่แปรธาตุยังไงเขาก็ดึงคุณกลับมาไม่ได้แล้วนะอันนี้คือทิศทางของเขานะคะแต่ใดๆก็ตามเขาก็อยากจะแก้ไขนะ อยากจะแก้ไขตัวเองมีความรู้สึกติดค้างตอนนี้คุณไม่ได้ติดค้างเขาแต่เป็นพลังงานฟากของเขาที่รู้สึกติดค้างคุณนึกออกไหมเพราะที่ผ่านมาอาจจะเป็นการคบซ้อนคบแทรกไหมหรืออะไรไหม ที่เขายังคิดเองไม่ได้แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาคิดได้แล้วมันไม่มีใครเหมือนกับคุณอีกแล้วจะวนกลับมาก็สายเกินไปเพราะคุณก็เริ่มต้นทิศทางความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วกลายเป็นว่าคนนี้รู้สึกติดค้างกับคุณตลอดชีวิตเลย ติดค้างในเรื่องของการเงินการทองที่เอาจากคุณฝ่ายเดียวอาจจะไม่เคยได้เข้ามา support คุณแม้กระทั่งจิตใจก็ยังไม่ support ให้แล้วไม่ให้แล้วรับก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้กลับรู้สึกว่าอยากจะมาเป็นผู้ให้บ้างอยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันก็เลยเวลาไปแล้วอะค่ะเพราะว่าคุณนั้นได้เดินหน้าต่อไปข้างหน้าแล้วแล้วคุณก็ได้ใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดแล้วเทพพระพุทธเกิดขึ้นสิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือการที่อย่างน้อยที่สุดเขาอยากจะพูดคุยกับคุณอีกสักครั้งอ่ะอยากจะเจอหน้ากันตรงๆอยากจะพูดคุยอยากจะเคลียร์ใจกับคุณสักครั้งไม่อยากติดค้างแบบนี้เพราะมันเป็นทิศทางของตัวเขาว่าเขานั้นยังติดค้างคุณแต่ว่าคุณน่ะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปแล้วแล้วคุณไม่ได้โฟกัสไม่ได้สนใจอีกแล้ว แต่เขาติดค้างคุณอันนี้คือความรู้สึกที่มันติดค้างกับเขาและเขาต้องการปลดล็อกความรู้สึกติดค้างของเขาเนี่ยค่ะไม่งั้นมันจะล็อก สำหรับเขานะมันจะล็อกชีวิตของเขาอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตอันนี้คือทิศทางของเขานั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะว่าไพ่ Oracle จะ สรุปว่ายังไงนะคะ ตอนนี้ที่ผ่านมาเขาทำตัวอีเลื่อยอีเฉื่อยใช่ไหมตอนนี้เขาก็เหมือนกับว่ามีกฎมีเกณฑ์กับชีวิตมากขึ้น มีบรรทัดฐานชีวิตตัวเองมากขึ้น ไม่ได้ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยไปวันๆ หรือป้อใครไปวันๆแบบนั้น มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้วนะ แต่ไอการที่จะหวนกลับมามันก็คือสายไปแล้ว ตอนนี้เลยกลายเป็นว่า เขาพยายามที่จะดูแลตัวเอง ดูแลความสัมพันธ์อะไรต่างๆ เท่าที่เขาจะมีอะค่ะ ให้ดีที่สุดนะ เพราะว่า ทิศทางของเขาคือมันเหมือนกับเป็นการที่เตรียมความพร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ตอนนี้เขาจะเป็นคนที่ระแวงเลยว่า เอ๊ะ คนที่อยู่ในชีวิตของคุณจะดีจริงไหม จะดีจริงหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่แม่หมอเห็นแม่หมออยากจะบอกจริงเลยว่าแหมตัวเขาเองนี่แหละตัวที่อันตรายเลยนะ ไว้วางใจไม่ได้ที่สุดเลยนะ ตัวเองทำตัวลับๆล่อๆเองอ่ะ แล้วก็มาไม่ไว้ใจคนอื่นประมาณนี้นะ ในอดีตอ่ะเขาอยู่ในภาวะที่เขาจะต้องเลือกค่ะ ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง เลือกความสัมพันธ์ใดเลือกความสัมพันธ์หนึ่งก็เป็นไปได้ และซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้เลือกคุณ ฉะนั้นตอนนี้เขาจะหวนกลับมา คุณไม่ได้อยู่ให้เขาเลือกอีกแล้ว มันเป็นทิศทางอย่างนั้นเลยนะคะ กลับมาไม่ทันนั่นเอง แล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ สิ่งที่เขาตอนนี้มันเป็นความกังวล เป็นความสับสนอยู่ในใจของเขา เป็นความรู้สึกผิดบาปหรือติดค้างในใจเขานั่นแหละว่าเขาว่าติดค้างคุณอยู่ ติดค้างทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นั่นเองนะคะ จึงอยากจะหาโอกาสเคลียร์ใจ อยากจะพูดอยากจะคุย ถ้าเกิดใครคุณยังไม่มีใครก็อยากอยู่ในความสัมพันธ์แหละ แต่ในทิศทางวันนี้คุณมีคนอื่นไปเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเกิดยังไม่มีคุณก็คือเริ่มต้นกับตรงอะไรสักอย่างไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง คุณไม่ได้พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะ ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ